อยู่ในใจพระอาจารย์สื่อภาริสุจิตโต มาจากวัดป่าดอนบ้านเถื่อนอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีบางคนพระอาจารย์ก็ไม่รู้เขาเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของที่นะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นหัวหน้าสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดค่ะชื่อ
อ๋อเป็นหัวหน้า
เจนค่ะอาจารย์
อ๋อ
ไม่
โยมพี่เจน
เจนจัดนะคะ
ไม่เจนจัดนะ
เจนมณีก็ได้
อ๋อเจนมณีก็คือวันนี้พระอาจารย์จะมีข้อธรรมะข้อหนึ่งโยม มีผู้หญิงคนหนึ่งโยมพระอาจารย์จะเล่าให้ฟังซึ่งเหมือนกันเป๊ะแต่คนนั้นน่ะเขาเป็นคนที่พูดเก่งพูดเก่งจู้จี้จุกจิกเรื่องนั่นเรื่องนี่โอ้โหสารพัด แสดงว่าต้องเป็นคนนี้ แต่ ถึงแม้เขาจะจู้จี้จุกจิกเรื่องนั่นเรื่องนี่แต่เขาก็ยังดูแลความเรียบร้อยให้เรา โอ้ถ้าไม่มีคนแบบนี้นะถ้าบางคนก็เดินเสยบางคนก็เดินเสยไม่ได้มันต้องดูแลช่วยกันพระพุทธเจ้ายังตรัสไปบอกว่า อัญญปัญญาอาศัยซึ่งกันและกันถ้าเรา อยู่ด้วยกันเราต้องมีความสามัคคีกันอาศัยซึ่งกันและกันมีพูดยังไงให้เขาเราก็ได้อย่างนั้น สมมติว่าโอ้โยมคนนี้ทำไมหน้าตาดีจังเลยอ่ะแม่ยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มทั้งวัน เผลอๆนะพระอาจารย์ก็ไม่แน่คนนี้ทำไมหน้าตาดีกว่าเพื่อน ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เดินออกไปอาจไม่แน่ใส่ซองปัจจัยให้ด้วย แต่ขอโทษจ้าพระลินไม่รับปัจจัย เมื่อกี้นี้ถวาย 2,000 โยมยังตกใจพระอาจารย์ทำไมไม่รับ ถ้าโยมมีเงินเป็น10 ล้าน100 ล้านพันล้านถ้าโยมไม่มีความรักไม่มีความสามัคคีธุรกิจการงานหรือว่าอะไรของโยมก็ไม่สำเร็จ ถามว่ามีเงินเป็นทุกข์ไหมโยมมีเงินเป็นทุกข์ไหม ทุกข์ แล้วไม่มีเงินเป็นทุกข์ไหม ทุกข์ไม่ทุกข์หนักกว่าเดิม แต่ถ้ามีธรรมะนะ ถ้ามีธรรมะครอบครองอยู่ในใจนะมีเงินมีธรรมะมีโคตรมีความสุข คนที่รวยที่สุดคือใครรู้ไหมพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านนี่โอ้โหเป็นถึงเจ้าชายท่านเสียสละทรัพย์สินสมบัติออกบวช ตัดลูกตัดเมีย ให้อยู่ตามป่าตามเขา ไปสอนธรรมะไปฝึกสติฝึกปัญญาอยู่ไปอยู่มาบรรลุเป็นพระอรหันต์บรรลุเป็นตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้ามีอีกคนหนึ่งรวยเหมือนกันใครชอบอ่านธรรมะมีไหม มีคนชอบฟังธรรมะอ่านธรรมะมีไหมยกมือขึ้นหน่อย เงียบยิบไม่น่าเลยเป็นแม่ มีคนหนึ่งชื่อยัตตะกุลบุตรอันนั้นก็รวยเหมือนกันอยู่มีทั้งโอ้โหราชวังอะไรเสร็จเรียบร้อยแต่พอมีเงินแล้วมันก็ ใสยังไงคือแบบว่าจนเบื่อนะมันก็เดินไปเดินไปมันก็บ่นอยู่ในใจว่าโอ้ยชีวิตของคนเรานี่มันช่างทุกข์เนาะมีเงินก็เป็นทุกข์ไม่มีเงินก็เป็นทุกข์มีเมียสวยๆก็เป็นทุกข์แถมถ้าใครมีเมียน้อยยิ่งเป็นทุกข์มาก